โอ้โห เอาแล้วเฮ้ย โอ้โห สามคนไม่รู้จะตกใจใครถูกเลยครับ
เปรียบตัวข้านี้ ดังสอนพระราม
เต้นด้วยเต้นด้วย
ยิงปากกลางใจ ผู้ใดก็ตาม ทุก
ห่วงเต้นไม่ห่วงร้องซะแล้ว มึงใครเนี่ย
ใคร
มึงใครเนี่ย
จำกูไม่ได้เหรอ
ไอ้เบล
อะไร
มึงแต่งตัวอะไรของมึงเนี่ยไอ้เวน แต่งตัวเป็นบันไดขึ้นเมนเลยเนี่ย
ไม่ใช่ ศรรามไงจำศรรามไม่ได้เหรอ
ศรรามเขาแต่งตัวงี้ไง
อะ
กูว่ามึงป่วยหนักนะพักเนี้ย
เจ้าภาพเขาบอกต้องชุดนี้เท่านั้น
ไปหาหมอบ้างนะ
หาเรื่องอะไรอะ
หมอกระดูกอะดูดิกระดูกโปนหมดแล้วเนี่ย
จิ้มจังได้เก็บตังค์แม่งเลย
นี่อีนี่มาตามกูมามึงจัดการสิ
ผู้หญิงคนนั้นหรือ
ใช่กูไม่ชอบ
เขาเจ้าจะเป็นคนพิจารณาเอง ไว้ใจเขาเจ้าเถิด
โชคดีนะกูไปก่อนไอ้หน้าตกขาว
ตกขาวไม่ได้ใช้กันหน้าไอ้บ้า น้อง น้อง หนู
เดี๋ยวตบหน้าเลยมึงเรียกใคร
หนู
รู้พ่อมึงนี่
เดี๋ยวนี้ปากคอล้อลาย
ไม่ต้องพูดอย่ามาเรียก
มาหาป้ามา
โอ้ยป้าด้วยป้าด้วยกูตบกูตบเลยพูดไม่เข้าหูซะแล้ว
เล่นตัวจังเดี๋ยวน้ำยาล้างเล็บลบคิ้วแม่งจ้ะ หนู
เรียกใหม่ เรียกใหม่ไม่คุยด้วยนะ
บี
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 บี บีกูไม่อยากจะด่ามึงเนี่ย
แล้วเธอต้องการให้ฉันเรียกเธอว่าอะไรอ่ะ
เรียกดีๆเรียกดีๆ
ดีๆ
อ๋อโอเค
เอาอีบ้า ถามสักคำหนึ่ง
ไม่ถามอ่ะ ค่ะ
ไม่ฉันถามเอาไปไหนแล้ว
ไม่ต้องถามอ่ะ
จะวนอะไรนักหนาเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยแม่คนนี้ซูมกูอยู่เนี่ย เอาซะให้เต็มตาไป หนูแม่ถ่ายเลยผมไม่อายแล้ว เอาเลยเอาเต็มที่เลยแม่ หนู
ตักแม่ถ่ายเลยดูหน่อย
นิ่มๆหน่อยดีกว่า
แม่เห็นไหม
เพื่อความสุภาพ
แม่ซูมเป็นไหม ซูมเลยมันไม่เห็น
แหม มันก็มีโผล่บ้างแน่ ถ้าไม่เป็นการรังเกียจร้องเพลงกับข้าพเจ้าสักเพลงหนึ่งได้ไหมอะ
โอ้ได้เลย
จันทราลอยแจ่มฟ้าเด่น คืนเพ็ญมองเห็นยังตา กลางจันทร์คนเก่าเล่าว่า อย่าให้ตาทำหน้าสองคน ชวนน้องชมจันทร์เจ้าขา จันจ้าขอข้าวขอแกง โอ้ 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 โอ้ย สัตว์ดีนะเซฟได้ ไม่แดกกูหรอก เฮ้ย ร้องอะไรเนี่ยพน้องนาง
ก็พี่อ่ะ ไม่เอาเลยไม่ต้องพูดเลยปะ ไปเลยปะ
แหมอย่าเล่นตัวเลยเธอ
ไม่ ต้องพูดอ่ะไม่ชอบพี่เลยปะ พี่ชอบทำแบบเนี้ย
เอ้ย มึงก็ไม่ได้เป็นไรหรอกมึงกวนต้นตีน นิ่งๆนิ่งๆหันหน้ามาคุยกัน
ไม่ต้องนิ่งๆอ่ะ ไม่อุ้ยไม่ต้องนิ่งๆดิปะ พี่มันเหม็นนะเด้อะไรที่มัน
หันหน้ามาคุยกัน
มึง
<laughs> อะไรอะ
เอารองเท้าสะกิดกู
เร็ว
ไม่ พี่ไปห่างไป พี่ไปห่างไป
เป็นไรอะ เกิดอะไรขึ้นนะ
พี่คันหรือเปล่าเนี่ยพี่เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
คันอะ
แต่แล้วหนูไม่ชอบมันพอดีอะไอคนเนี้ยมันไม่ใช่เนื้อคู่
หันหน้ามา หันหน้ามาคุยกัน โอ๊ย คันจังเลยโอ๊ยคันจังเลย หันหน้ามา หันหน้ามาคุยกัน
พี่อะไรอ่ะ
คันน่ะ
พี่จับตีนมาเหรอ
บ้าใครจะไปเล่นมันของต่ำสกปรกพี่ไม่ทำหรอก
มันเหม็นเค็มอ่ะ อะไรวะ
คันน่ะ หันหน้ามาคุยกัน
น้องจะหันไปแต่ว่าน้องต้องนับ1 ถึง 3แล้วพี่หอมแก้มน้องเลยนะ
ไม่ต้องพูด ลองได้หันมาเนี่ยเดี๋ยวพี่จูบเลยดูดปากแล้วดึงให้ดังบวบเลย
พี่ไปล้างมือไหม
มันคันนะไม่รู้เป็นไรคันนะ
พี่ไปล้างมือก่อนไปก่อนจับหนูปะ
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด เชื่อพี่ หันมา หันมาหันมา
1 2
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวมันก็วิ่งแนบ ไอ้บ้าเนี่ย โรคจิตด้วยเสียมันเสียสติมันสติไม่ดีแล้วหนูหันไป3ปุ๊บ มันวิ่งแนบแน่เชื่อดิ3ไป
เอา